ก่อนจะเริ่มคลิปตอนนี้ยังมีคนไม่กดติดตามถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดติดตามช่อง maoukuma และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นแรกกันก่อนใครเลยนะครับ ยาลงเดลเกกูเปละกูเชลว่าลักบอกอ้าวคงก็มาแกงกินดุกมิเลียวเด็กเขาจะส่งแก๊สดุกแกลกมืออ่าเฮลกูนำนะดอกเดียวมาที่เรากินดอกยาเดียวมือเสร็จผมเด่นอีกาหักดามข้ามแก็บแกปีสิบเนี่ยไอ้เจ๊เด่นหัวโกลีดอลมาฟุ้งดกมาอ่าแค่เลยแพ้เด่นห้ามเดือดดูยาข้าออกห้ามแก้มดุกเบนดิสวยตัวอลิสนอตเบอร์เดียว
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจถึงเวลาที่เทพทูตออกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเลกดซับจ้องผมเจแล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมไม่ก็อยู่ตรงนั้นเองโง
ความหล่อของจอห์นดี้ทำให้ใจเกเรขนาดคนมาเลยังไม่เกเรเท่าจอห์นดี้เลย
่
だけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เอ้ยสวัสดียามเช้าพวกใจเกเรทั้งหลายแหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะ หลายคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมเลเวลมึงตันอยู่ที่พันห้าอยู่เลย คลิปนี้เป็นการย้อนเวลากลับไปนิดนึงนะครับทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ มาหนึ่งก็ขอซัดหน้าไอ้นี่เลย <laughs> เสื้อกล้ามแชงคูนเป็น ซี เจ หรือไงฮะใส่เสื้อกล้ามเนี่ยนี่วัวตายไปเลย ไอ้แกสุ่มผลหน่อยดิผลอะไรเนี่ยเฮ้ยความมืดเหรอ <laughs> มีใครเอาบ้างครับน้องๆบักนุบใจเกเรเอาผลไหมเนี่ยผลความมืดเลยนะเท่จัดประหลัดบอกนะเอาไปแดกซะ มันจะแดกของกูป่าวะเนี่ยเออโอ้แดกไปแล้วอุ้ยสุดยอดเลยสุดยอดกูได้ทำความดีแล้ววันนี้ไปถามว่าผมต้องย้อนอดีตทำไมนะฮะเพราะว่าผมจะไปทำ วี สอง ของทุกอย่างนั่นเองที่เป็นสไตล์แต่กูกำลังโดนกระทืบอยู่ตอนนี้หนีก่อนดีกว่าไหมเออไม่ละกันขอบวกเลยเฮ้ยแต่ตาม step กูกูต้องหนีดิวะ <laughs> สู้ไม่ได้อยู่แล้วจังหวะนี้ซ่อนก่อนขอซ่อนก่อนนี่หากูไม่เจอละสิ หลังจากที่หนีมาได้ตอนนี้ผมต้องฟาร์มนี่เลยฮะกังฟู fighting ไม่ใช่แล้วมันคือคาราเต้มนุษย์เงือกนั่นเองและกูก็เจอกับวัยรุ่นตาเด็กสมบูรณ์ที่แปลงร่างเป็นผลพระผมต้องฟาร์ม mastery ให้ได้สี่ร้อยนะครับเนื่องจากว่าการที่เราจะทำเวอร์ชั่นสองได้นั้นเราต้องมี mastery สี่ร้อยก่อนของคาราเต้มนุษย์เงือกนั่นเองตอนนี้ก็ใกล้แล้วแหละเดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งมาดิว่ามาดิว่าอย่าทำเป็นลอยน้องบ้าวมึงทำเป็นลอยแล้วล่าวนี่กูหวดยับเลยหวดตบตบตบเนี่ยสี่ร้อย mastery กูโอ้ยยังอีกแล้ววะเนี่ยไอ้ขาดอีกติ่งเดียวเท่านั้นเองขออีกตัวนึงนี่เลยบักหำการฟาร์ม mastery นี่มันช่างยากเย็นสำหรับซินเกเรคนนี้ดูมอนหายไปไหนแล้วแม่งหนีกูหวดเลยและแล้วกูก็สี่ร้อย mastery แล้วโว้ย ไปกลับไปหาไอ้บักหูขี่ตัวนั้นพี่ชายจะหาขอคาราเต้มนุษย์เงือกหน่อยโอ้สองล้านห้ากับห้าพัน fragment โอ้ปล้นเงินกูอีกแล้ววะมึงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูมีหรือเปล่าอ๋อ fragment ไม่มีต้องซื้ออีกแล้วปวดตายอีกแล้วทุกคนอย่าลืมไปซื้อเสื้อกูด้วยนะกูไม่อยากแดกมาม่าแล้วเดือนนี้ขอเถอะอย่าให้กูรู้นะว่ามึงเอาเงินไปซ่อนที่ไหนนะ กูจะไปขโมยกลับ <laughs> โอเคมาแล้วนี่แหละฮะคาราเต้มนุษย์เงือก วี สอง นั่นเองกูต้องฟาร์ม mastery อีกสามร้อยเลยเนี่ยโอ้โหโอเค เหนื่อยกูอีกละตอนนี้ผมก็ไล่กระทืบกับไอ้นี่เลยฮะโอ้โหสโมกกือนะครับมามึงเจอหมัดยงชุนกูหน่อยหมัดคาราเต้มนุษย์เงือกจ้าจ้าโอ้โหสองทีแตกเลยโอ้โหหมัดมันหนักจังเลยวะโอ้โหดู mastery ขึ้นรัวเต็มหน้าจอกูอีกแล้วได้เท่าไหร่กันเอ่ยมาดูกันเด้ได้มาร้อยสิบแปด mastery โอ้ใช้ skill แรกได้แล้วสุดยอดไปเลยไหนมาดูที่ skill แรกมันจะเท่ขนาดไหนกันเทียวขอลองกับมอนแถวๆนี้หน่อยละกันนะหาก่อนแป๊บหนึ่งนี่เลยเจอแล้วเจอคู่แล้วมาหลาชะป๊อปป๊อปโอ้โหเฮ้ยหมัดโฮล่าใช้น้ำเป็นโฮล่าผ่านไปอีกแปดล้านปีฮะตอนนี้กูฟาร์มเอ่อ mastery สองร้อยแล้วทุกคนไหนมาดูกันดิว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนนี่ skill แรก skill X ตูมโอ้มันยิงพลังขึ้นเต่าอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมมันรู้สึกกระจอกจังวะเฮ้ยแต่มันก็ก็ใช้ได้แต่ skill แรกนี่มันเฟี้ยวมากเลยนะเพราะสามารถพุ่งได้ด้วยโอเค skill X อีกรอบดิหลาเผากระจอกแท้ กูไปฟาร์มต่อดีกว่าชิบหายและแล้วบัดนี้กูก็ฟาร์ม mastery ครบแล้วทุกคนแล้วก็ใช้ได้ทุก skill แล้วนี่แหละฮะ skill ทั้งหมดของมัน <laughs> แต่ละ skill กูละเพียเพียไหนดูที่นี่พลังขึ้นเต่า skill Z เนี่ยผมชอบที่สุดละฮะว่าสามารถพุ่งได้เออเดี๋ยวมาดู skill C กันมันรอ cooldown ก่อน skill C อาทุ่ม โอ้โหว่ามันไม่ต่างกับ skill X เท่าไหร่เลยนะ <laughs> มันกระจอกแท้โอ้โอ้ตัวกูไปแล้วลงน้ำไปแล้ว motherfucker ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างฮะสำหรับเอ่อคาราเต้มนุษย์เงือก วี สอง นั่นเองตอนนี้ผมมีในครอบครองเรียบร้อยเลยฮะอันต่อไปที่เราจะไปทำก็คือขาดำซันจิเวอร์ชั่นสองนั่นเองครับทุกคนไป let's go นะฮะ มาแล้วโอ้ยวน loop นรกกูกำลังจะมาอีกแล้วขาดำซันจิไอ้ซันจิกูขอซื้อขาขามึงหน่อยดิเออเอาขามึงมาใส่ขากูหน่อยราคาเท่าไหร่เออฟรีนี่หว่ากูจำได้กูซื้อมานานแล้วเฮ้าและกูก็มีอยู่แค่สามร้อย mastery แล้วนี่มันต้องฟาร์มให้ถึงสี่ร้อย mastery นะฮะทุกคนดู skill หน่อยดิลืมไปหมดละนี่เลยโอ้เต้น b-boy โคตรเท่นี่เลยกระโดดถีบหน้าเป็นไงล่ะเฮ้ยเพียงจริงเลยนี่กูต้องฟาร์มให้ถึงสี่ร้อย mastery ใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะใครตีบอสสโมกเก๋ออยู่นะกูขอเข้าไปช่วยหน่อยละกันนะเผื่อแบบได้ mastery อะไรเงี้ย <laughs> นี่โอ้มันใกล้ตายแล้วนี่หว่ากระทืบเลยละกันนะหวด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 ยับยับหวดยับยับต่อยอ้าวตายแล้วไม่ได้หำอะไรเลยและตอนนี้กูก็ฟาร์มฮะขาดำซันจีสี่ร้อย mastery แล้วโอ้โหยากลำบากมากๆเลยโอเคได้เวลาไปหาน้องซิโร่ทูที่เกาะน้ำแข็งเพื่อจะทำเวอร์ชั่นสองนั่นเอง let's go แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าน้องซิโร่ทูจ๋าเอ้ยแต่ซิโร่ทูในเกมนี้มันหน้าตาอัปลักษณ์มากเลย <laughs> ไอ้ waifu motherfucker นั่นน่ะ ไหนมาดูดิมันจะหลอกกินตังกูหรือเปล่าแต่กูเจอกับอะไรไม่รู้ฮะนั่นเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าวะนะช่างช่างมันละกันโอเคมาเลยขอซื้อเลยละกันนะราคาเท่าไหร่ว่ามาเฮ้ยแดกตังกูอีกแล้วโอ้สองล้านห้ากับห้าพัน fragment เหมือนเดิมเลยแม่งเอ้ยกินตังกูอีกแล้วโอเคได้มาแล้วฮะเดฟสเต็ป ผมบอกเลยนะครับว่าผมฟาร์มครบนะฮะแต่ว่าไฟล์วิดีโอกูหายไปไหนไม่รู้ก็ขอเอ่อให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะย้อนเวลากลับไปสู่โลกปัจจุบันกันแล้วนะฮะเออเสียดายมากเลยไฟล์กูหายไปไหนไม่รู้เนี่ยฮะแม่งเอ้ยเยอะเกินไงฮาร์ดดิสก์กูจะเต็มแล้วเนี่ยกูต้องไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่ใช่ไหมคิดว่ามันหล่อเท่กันนะนั่นเลยเหรอฮะไอ้บอสกิ้งกือทอดเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอลูกเตะสังหารกูเดี๋ยวกูขอฟันมึงก่อน <laughs> พอดีว่าดาบมันแรงกว่านะโอเคได้เวลากระทืบมึงแล้วหวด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 นี่เป็นไงนี่กูไม่ตายด้วยอ่ะ ไอ้กิ้งกือทอดไอ้มานาไม่ชิบหายกูสาจะหล่อเท่และแม่งเอ้ยฆ่ากูตายเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรได้ mastery รัวๆฮะ จัดให้ดูสัก skill เดียวก็พอแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปสู่เวลาปัจจุบันกันแล้วนะฮะนี่คือ skill Z ของมันก็คือการพุ่งทะยานไปกระทืบคนนั่นเองนะฮะนี่เลยโอ้โคตรเท่โอเคนะฮะการย้อนเวลาขอสิ้นสุดไว้เพียงเท่านี้เราจะขอกลับไปที่เวลาปัจจุบันเพื่อจะทำ Electro Core นั่นเองหรือว่า Electro เวอร์ชันสองนั่นเอง Let's go baby ลุย สวัสดีไอ้พวกใจเกเรในอดีตพวกนายมาปัจจุบันแล้วสินะโอเคนี่คือเวลาปัจจุบันของข้าได้เวลาแล้วที่ผมจะต้องไปเอ่อตีบอสหรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่ามันมี quest พิเศษอยู่ที่เกาะเต่าฮะหรือว่าไอ้เกาะตูนั่นเองผมกำลังเดินทางไปฮะถ้ากูเดินทางกลางคืนแล้วเจออย่างนี้นะกูว่ากูน่าจะหลอนช็อกตายคาเรือแน่นอนเลยโอ้โหไม่โคตรน่ากลัวเลยดูดีๆดูตามันซี่มันมองกูเนี่ยเหมือนจะแดกกูอยู่เลยคนในกิลบอกผมว่าไอ้ที่ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นมันจะมี quest พิเศษอยู่ไม่รู้ให้ทำอะไรเหมือนกันตอนนั้นยังไม่รู้เออก็ก็ทำเลยแล้วกันนะไม่รู้รอไปทำเพื่ออะไรเหมือนกันไป let's go ซึ่งแน่นอนว่าผมมาทราบภายหลังว่า quest นี้ก็คือ quest ที่เราสามารถทำไปเรื่อยๆจนกว่า quest จะเสร็จแล้วเราจะได้ฮาคิสายรุ้งเลยนั่นเองโอ้โหโคตรเท่ไปเลยแต่ quest แรกของมันคือให้ผมไปตีบอสสโตนนั่นเองที่เกาะแรกโอ้โหมาให้กูตั้งไกลมาให้กูทีเกาะแรกเนี่ยนะ motherfucker ย้อนไปที่เกาะแรกอีกครั้งหนึ่งมาได้เวลาตีบอสไอสโตน motherfucker นั่นแหละไป let's go มาดูกันดิมึงจะเก่งขนาดไหนกันเชียววะนี่ครั้งที่แล้วกูก็ตีมันแล้วนี่หว่าเฮ้ยนั่นใครตีอยู่วะน่ะกูขอด้วยเฮ้ยไอสโตนไอหน้าหมีมากูตบมึงเลยเฮ้ยโอ้มันตีโคตรแรงเลยอ้าวกูตายเลยโอ้ยมึงตีแรงเกินไม่น่าทำเซียนเหมือนเรียนมาตอนอยู่โลกสองเลยแม่โลกสองนี่กูคิดว่ากูเก่งแล้วนะมาโลกสามนี่กูโอ้โคตรไก่เลยชิบหายโอเคกูมาละนี่กูจะฆ่ามึงกูจะ last shot นี่เลยหวดยับยับหวดยับยับมึงต้องตายด้วยน้ำมือของกูหวดหวดด้วยโยรุสุดหล่อเท่ของกูนี่แหละนี่นี่นี่เป็นไงจับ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 ชั่วชั่วปะปะละหมัดยงชุนตายนี่เป็นไงล่ะนี่หล่อเท่จริงๆเลย quest เสร็จละ และแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะทำ Electro Claw แล้วฮะหรือว่า Electro เวอร์ชันสองนั่นเองนะฮะหรือว่าหมัดเผ่ามิงเวอร์ชันสองแล้วแต่มึงจะเรียกชื่ออะไรตอนนี้ขอกลับมาเปลี่ยนเอ่อไอ้นี่ก่อนแล้วมันทำไมมันกระเด้งกระดอนอยู่นี่วะเฮ้ยกูโดน Requiem หรือไงเมื่อกี้เนี่ยถึงเวลาต้องมาเปลี่ยนหมัดก่อนละกันนะเพราะมันต้องฟาร์มไม่ถึงสี่ร้อย mastery มั้งถ้าจำไม่ผิด <laughs> มาดูดิ mastery กูมีเท่าไหร่ สามร้อยแน่ๆกูเล็งแล้วโอ้นั่นไงทายถูกด้วยขออนุญาตเดินทางกลับสู่โลกสองฮะเพราะว่าโลกสามนั้นบอสโหดเกินไปผมฟาร์มไม่ไหวจริงๆนะแม่งกูตายโหงแน่นอนขอกลับมาฟาร์มโลกสองดีกว่านะฮะสะดวกสบายสไตล์ทิวลิปเอาไอ้บอสโดฟามิงโก้มาอยู่เออเดี๋ยวโทรเรียกแป๊บหนึ่งนะมามาให้กูตบหน่อยดิ <laughs> นี่นะฮะวิถีบ้านรวยก็ทำกันเฮ้ยสุดเท่ไปเลยมามาเลยขอเลยแล้วกันนะนี่นะฮะหมัดอิเล็กโตนี่เครื่องปาคงอาคีเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปหวดหน้าเลยแล้วกันนี่ช็อตช็อตนี่เป็นไงล่ะนี่สงสัยไม่ช็อตนี่หวดหวดนี่ stun stun นี่เป็นไงเลือดลดเป็นสายน้ำเลยดิกูเอาผลพระมาทำไมกูไม่กลายร่างเป็นพระวะเออแม่งเอ้ยคิดไม่ทันโอเคฟันเลยแล้วกันนะแม่งเอ้ยผลนี่แม่งโคตรโหดเลยทุกคนดูดิ <laughs> โดฟามิโก้บอกตัวหาอะไรใหญ่ขนาดนี้โอเคเรียบร้อยอูฆ่ามันตายและโอ้โหโคตรง่ายเลยมีผลพระใหม่นี่มันดีจริงๆเลยนะฮะเพิ่ม defense ให้กูโคตรเยอะเลยเบื่อเบื่อกลับมาโลกสามแล้วอยากลองผลใหม่ขอผลอะไรดีนะเออนี่เลยผลกิโลกิโลแล้วกันซื้อได้จะเอาไปชั่งขายนี่เลยสองร้อยยี่สิบ Robux ไหนขอจัดหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันจะเก่งไงเออไหนมาลองดูเด้ไหนขอทดสอบ skill หน่อย skill มียังไงนะเออ skill Z ตุ้มโอ้โหแค่นี้อ่ะโอ้ทำให้บอสกระเด้งกระดอน What the fuck กูเพีย เราต้องฆ่าบอสให้ตายก่อนนี่ไงมาแล้ว mastery กูมาแล้วแบบนี้ก็ใช้ได้ทุก skill เลย ไหนมาดูดิว่าผลนี่มันใช้ยังไงไหนลอง skill Z ก่อนตุ้มโอ้หนึ่งหมื่นกิโลสองหมื่นกิโลโคตรเท่แล้วก็สามหมื่นกิโลว้าว skill F เป็นการเออบินได้ใช่ไหมเนี่ยไหนดูดิอ้าวกูกูกดบินไปแล้วเป็นอะไรวะเนี่ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ถือล่มขึ้นไปแล้วแล้วก็กด X ในการพุ่งทะยานลงมาอ๋ออย่างนี้นี่เอง skill F สามารถ combo กับ skill Z X สี่ได้โอ้เฟี้ยวเลยไหนขอ F ยาวๆแล้วก็ C ลงมาดูดิหายจะตูมโอเคมีแค่นี้ใช่ไหมเฟี้ยวขี่เรือชมนกชมไม้ในโลกสามอยู่ดีๆอยู่ๆมึงก็เกิดเยอะเลยไอ้กิ้งกือทอดอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยเกิดต่อหน้าต่อตากูเลยนะมึงนะโอ้แล้วมันเกิดสองตัวด้วยประเด็นเฮ้ยกูเพิ่งเห็นครั้งแรกเจ้าทะเลมันเกิดพร้อมกันสองตัวนี่ก็จัดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลงน้ำไม่ได้เฮ้ยลำบากลำบากจริงๆเลยกูพาผลแสงมาเนี่ยโอ้น่าจะพาผลพระพุทธรูปมานะ <laughs> ไม่น่าเลยโอเคขอจัดมันหน่อยแล้วกันนะนี่เลยพุ่งทะยานแล้วก็นี่ช็อตนี่เป็นไงล่ะเจอเล็กโตกูไปตอนนี้กูสี่ร้อย mastery แล้วนะทุกคนนะสู้ไปสู้มาเหมือนกูกำลังจะจมน้ำตายทุกคนโอ้โหตายโหงแล้วฮะ What the fuck เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้ดูดิดูเห็นมาแต่ไกลเลยโอ้เจ้าทะเลสองตัวถึงเวลาแล้วที่ผมจะทำ Electro Claw ตอนนี้สี่ร้อยแบตเตอรี่แล้วฮะต้องมาที่เกาะเต่าอยู่ๆก็เจอบอส Elephant Green มันถือเคียวตัดหญ้าอยู่น่าจะไปช่วยเขาหน่อยละกันนะขอส่งเคราะห์เลยละกัน <laughs> หวดหวดยับยับมาแด้คิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยพาเคียวตัดหญ้าสองอันนะ กระทืบมึงเลยละกันนะช็อตช็อตช็อตนี่เป็นไง แล้วก็กระทืบนี่โดน stun เป็นไงล่ะนี่กระทืบกระทืบกระทืบใกล้ตายแล้วโอ้ยแต่กูตายก่อนคนที่จะปิดฉากก็คือกูเองนี่ไงตายไปซะโอเคแม่งเอ้ยยืดเยื้อชิบหายกว่าจะได้ทำ Electro Claw กูเนี่ยวิธีทำก็คือเราต้องหา เอ็น พี ซี ที่เป็นน้องกระต่ายก่อนหรือเปล่านะกูก็จำไม่ได้เหมือนกันไปดู YouTube มาเมื่อกี้แต่ก็ต้องหาก่อนแหละเออเดี๋ยวบินหาก่อนแป๊บหนึ่งช็อปโปลมาเป้โอเคเหมือนจะเจอแล้วนั่นไงก็ซ่อนอยู่ตรงนั้นเลยใช่หรือเปล่าเขาคือน้องกระต่ายหรือไม่เออกระต่ายก็ได้น้องก็ได้ <laughs> โอเคนี่เลยเขาบอกว่าให้เราไปแมนชั่นในเวลาสามสิบวินาทีเฮ้กูมีผลแสงจะกลัวอะไรสามสิบวิเองแป๊บเดียวก็ถึงหน้าโอเคฮะนี่คือระยะทางที่ผมจะต้องบินไปนะทุกคนนะก็ดูเอาไว้แล้วกัน ดีจริงๆเลยมีผลแสงใช้ได้เลยโอเคเหลือยี่สิบวินาทีไม่ขนามือพี่หรอกน้องๆไปเลยบินยาวไปเลยโอเคมาแล้วนี่สิบห้าวิสิบห้าวิอ่าเหมือนจะเสร็จแล้วโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วเราก็สามารถไปรับ Electro ได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยแต่เหมือนผลปีศาจจะเกิดนั้นขอไปหาผลปีศาจก่อนละกันบินหาอยู่แปดล้านปีฮะอยู่ๆก็มีคนเจอก่อนกูเฉยเลยแน่นอนอย่างนี้นี่เลยฮะมาแล้วโอ้ผลอะไรเอ่ยไหนมาดูซิผลกากแน่ๆมาจังหวะนี้เอาไปให้คนอื่นดีกว่ากูไม่น่าเอาไปทำประโยชน์อะไรได้ต่อไปก็กลับมาคุยกับน้องคนนี้ฮะเรียกน้องอีกแล้วกูหน้าตามันอัปลักษณ์ขนาดนี้ มาซื้อเลยแล้วกันนะให้ฟรีหรือเปล่าโอ้โหสามล้านโอ้ยราคาโคตรเจ็บเลยสามล้านเลยหรือว่าโอเคได้มาแล้วฮะทุกคนเฮ้ยต้องไปฟาร์มจะลีอีกแล้วยาวๆนี่ฮะจะเป็นกรงเล็บ Electro อย่างนี้เลยแม่งโคตรหล่อเท่อยู่นะเออไป let's go มาถึงก็กระทืบบอสตัวเล็กก่อนเลยนะจ๊ะนายจ๋านี่เลยมัตเตอรี่กูเอามาไอชิบหายกูต้องได้ skill แรกก่อนเลยมาหัวจับยับโอเคเรียบร้อยนี่ลาดบอสเป็นไงล่ะ skill แรกของผมมาแล้วนี่เลยเป็นการหวดยับยับหวดยับยับแล้วก็พุ่งโอ้โหโคตรเท่อะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะเนี่ยเจ๋งโคตรไปเลยต่อไปก็มาตบบอสไอ้กิโลกิโลฮะทุกคนนี่เลยหวดยับยับหวดยับยับ <laughs> แม่งเอ้ยโคตรเก่งเหมือนกันนะเนี่ย Electro Claw อันนี้เนี่ยเฮ้ยใช้ได้เลยนะค่อนข้างชอบเลยทีเดียวไหนหูนี่หวดยับยับโอเคมันจะรีขึ้นรัวๆอีกแล้วไป let's go ฟาร์มยาวๆต่อไปก็มากระทืบไอ้บอสช้างน้ำมานี่โดนลุมกระทืบเป็นไงล่ะมึง <laughs> เคียวตัดหญ้าของมึงก็เป็นของกูเท่านั้นโอเคเรียบร้อยได้มาแล้วพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยเคียวตัดหญ้าแววไหนดูดิมันจะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียววะนี่มันเจ๋งโคตรๆไปเลยเนี่ยนี่เลยเคียวตัดหญ้า เฮ้ยแต่เหมือนสายรายงานมาบอกว่ามีปีศาจหรือว่าไอ้พวกซอมบี้มาบุกปราสาทตรงกลางอีกแล้วฮะเราต้องไปปกป้องครับผมเราคือวีรบุรุษนี่กูมาแล้วกูมากูมาช้าชิบหายเลยกูมาตอนก็เสร็จงานพอดีนะทุกคนโอเคไม่ได้หำอะไรเลย <laughs> มาทำไมวะเนี่ยโอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้ skill ที่สองแล้วทุกคนฮะตอนนี้คนกำลังตบบอสอยู่แต่กูตายนะทุกคนนะโอเครอเลยแล้วกันนี่มัตเตอรี่มาแล้ว <laughs> นี่เหมือนเสิร์ฟให้ต่อหน้าโอเคดูดิ skill มันทำอะไรแน่ skill X เอ้ยพุ่งเหรอเฮ้ยชาร์จแล้วก็เฮ้ยจะพาโอ้โหพุ่งไปขวนนี่หล่อเท่จริงๆเลยว่ะเออเหลือ skill สุดท้ายแหละกลับมาตีบอสตัวแรกอีกรอบหนึ่งฮะเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันจะ drop หมวกให้เราด้วยทุกคนนะหมวกมันก็ก็ดีใช้ได้เลยแหละเออไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรเหมือนกันจำไม่ได้เพิ่มความเร็วหรือเปล่าไม่รู้นะฮะนี่ไงได้มาแล้วโอ้โหพูดปุ๊บได้ปั๊บอีกแล้วทุกคนดวงมันดีจริงๆเลยซินเกเรคนนี้ไหนมาลองใส่ดูดิเอ้ยหมวกมันเท่เหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลย โอเคทุกคนครับอยู่ๆกูก็ bug เข้ามาได้เฉยเลยฮะบอสตัวนี้มีชื่อว่า Beautiful Girl นะครับซึ่งการที่เราจะเข้าไปตีได้นั้นเราต้องมีเลเวล พันเก้าร้อย ขึ้นไปก่อนนะฮะแต่กูเสือก bug เข้ามาได้ไง กูจะเข้ามาตีก่อนใครเพื่อนวิธี bug นี้ผมไปดูมาจาก YouTube จากช่องช่องหนึ่งนะฮะซึ่งบอสตัวนี้มันจะ drop ดาบที่เขาบอกว่าเป็นดาบที่หล่อเท่มากๆเลย <laughs> มาแล้วกูต้องเอาแล้วจังหวะนี้เออมาเลยไม่อยู่แล้วไม่อยู่ก็โทรสิครับโอเคผมเรียกมาละนี่ไง <laughs> ตัวนี้ใช่ไหมโอเคหัวเลยแล้วกันนะไม่รอช้าจังหวะนี้ก็จัดเลยไม่หัวหัวจับยับหัวจับยับไปที่ฟูเกอร์เหรอนี่คิดว่าสวยขนาดนั้นเลยเลย ถ้ากูถอนคำพูดมันจะทันหรือเปล่าว่าแม่งโคตรโหดเลยมีสองร่างด้วยชิบหายแม่งเอ้ยโคตรแรงดูดิเออเออโอ้ยโอ้ยกูตาย กูตายเลยแต่เหมือนว่าคนในกิวตีบอสตายพอดีฮะนี่เลยและ drop ดาบด้วย <laughs> อยู่ก็ได้ดาบเฉยเลยดาบไอ้กระลำปีเนี่ยเนี่ยเออเขาเรียกดาบกระลำปีนะทุกคนนะโคตรเท่ <laughs> ได้ดาบมาแล้วโอเคเก็บไว้ฟาร์มแล้วกันนี่ตัวเดียวได้ครับน้องๆเกเรซินนี่มันดวงดีจริงๆเลยขอกลับมาหวดกับแม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ของผมจะครบแล้วฮะกับ Electro Core ของผมนั่นเอง <laughs> มาเลยนี่นะกูจะใส่เดียวกับมึงนี่มึงคิดว่ามึงหล่อเท่ขนาดนั้นเลยหรือว่าเจอไปหน่อยแล้วกันโอ้โหโคตรแรง <laughs> ไม่น่าเลยไม่น่าทักทายอย่างนั้นเลยโอเคใส่เดียวไปเลยเซ่ใส่เดียวไปเลยเซ่ตบตดหัวยับยับหัวยับยับนี่เป็นไงเออนี่เลือดกูจะหมดละช่วยหน่อยเลยพวกนายพวกนายช่วยเราหน่อยเออฮิวกูหน่อยดิฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยหวดหวดโอ้โหตีอะไรแรงขนาดนั้นโอเคเรียบร้อย mastery ครบแล้วจ้าเย้ ไหนมาดู skill กันหน่อยซิมันจะเท่ขนาดไหนกันทีเดียววะฮะ Electro Core motherfucker นี่เนี่ยโอเค skill Z ฮะเป็นการเหวี่ยงรัวๆแล้วก็พุ่ง skill X ก็พุ่งไปหาคู่ต่อสู้ว้าฮ่านี่แล้วก็ตบ skill C มาดูกัน skill C จะทำอะไร skill C เฮ้ยชาร์จอยู่นานนี่เลยอู้อู้โคตรเท่เฮ้ยเจ๋งขนาดนั้นเลยวะสำหรับ episode นี้ก็ถือว่ายาวพอตัวแล้วฮะน่าจะยาวที่สุดในบรรดาทุก อี พี แล้วเพราะว่ามีการย้อนเวลาเกิดขึ้นด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าครั้งหน้าผมคิดว่าน่าจะทำพวกผลใหม่ต่างๆและก็พวกฮาคิสายรุ้งนะทุกคนนะและที่สำคัญก็คือกูได้ธนูของเผ่าสตรีเหล็กและด้วยนะอืมมันหล่อเท่มากเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยทุกคนนะเจอกันใหม่ใน episode หน้าบ๊ายบายจุ๊บบล็อก
ไม่ยอมแพ้อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป